สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสกายมาศ จันเพ็ชรสี ไอ ดี หนึ่งห้าสามศูนย์สองศูนย์เจ็ดหกศูนย์สอง Section สามสองห้าหนึ่ง เลขที่ ห้าสิบเจ็ด วันนี้จะมาพูดถึงบทที่ เจ็ด เรื่องวัฒนธรรม Culture ค่ะ การวิเคราะห์ของ Hutchins หนึ่ง Individualism หรือ Collectivism ปัจเจกนิยมหรือส่วนรวมนิยม สอง Uncertainty Avoidance หลีกเลี่ยงความไม่แน่นอน สาม Power Distance ระยะแห่งอำนาจ สี่ Masculinity Femininity การให้ความสำคัญกับผู้ชายหรือผู้หญิง มีมีอิทธิพลแรงจูงใจตามวัฒนธรรม ยศ ตำแหน่ง การศึกษาสูง บุคลิกภาพนิยม การตัดสินใจเลือก วิธีการดำเนินชีวิต การรับรู้ การแปล สี ตัวเลข สัตว์ ดอกไม้ อื่นๆ ทัศนคติ ความหมาย วิธีทางในการแก้ปัญหา ตลอดจนอุบายในการจัดการปัญหาทางด้านร่างกายและจิตใจ ประเภทของวัฒนธรรม รูปธรรม สิ่งประดิษฐ์ สิ่งปลูกสร้าง นามธรรม ความเชื่อ อุปนิสัย ค่านิยม สิ่งที่แฝงอยู่ในวรรณคดี บรรทัดฐาน กฎหมาย จารีต ธรรมเนียม วิธีปฏิบัติ วิถีประชา Subculture ภูมิภาค อาชีพ อายุ ศาสนา เชื้อชาติ Cross Culture Acculturation Strategy Strategy Standardize Location Right Diversity City.